Three, two, one.
ปล่อยสัตว์น้ำลงสู่หม้อเด้อครับเด้อ นะครับเกลียว ปลาหมึกนะครับ ใส่ไปเลยนะครับเด้อ อุ่นมันไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ อันต่อไปก็คือตับนะครับผม
ตับ แต่ว่าหมูเราจะลวกจิ้มเอาเพราะว่าหมูจะเป็นหมูบางสไลด์บางๆโหน่ากินมากเลย
เดี๋ยวเราส่งไข่ใส่น้ำจังหน่อยก่อน นี่ ส่งจังหน่อย บัดที่นี่ ปับปับมับลงไป
อุ๋มอิ๋มนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกค น
และวันนี้เราสองคนก็อยู่ที่บนไร่นาของเราเหมือนเดิมค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราก็มาเลี้ยงควายนะคะ
ใช่ค่ะสังเกตจากชุดนะคะ วันนี้เราจะไม่ใส่สีจั๊วจ๊าดนะคะ
ใช่ค่ะ คนที่เลี้ยงควายนี่ส่วนมากไม่ใส่สีแดงแบบจี๊ดจ๊าดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวควายจะแล่นตำนะคะ
ใช่ค่ะ ข้างหลังเราก็จะเป็นควายนะคะ น่ารักมากเลย
มีควายน้อยด้วยนะคะน่ารักไหมควายน้อยก็จะร้องว่าหงอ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 ค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่ไร่อยู่นาใช่ไหมคะอีพ่อเรานี่ก็มีเซอร์ไพรส์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปด้วย
โหเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์อะไรคะอิ๋ม
เซอร์ไพรส์อาหารอร่อยอร่อยค่ะ
โห
อยากรู้แล้วค่ะอิ๋ม ถ้างั้นเราไปหาอีพ่อกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ก่อนจะไปน้องอุ๋มอิ๋มก็ขอฝากกดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ กดแชร์หรือยังคะ ถ้าแชร์แล้ว ถ้างั้นเราไปกันเลยค่ะ
มาลามา
ตอนนี้เราก็ถึงร้านแจ่วฮ้อนแล้วนะคะ
โอ้นั่ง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 เชิญนั่งครับเชิญนั่ง
บรรยากาศดีมากค่ะ
เมื่อนี้พ่อก็จัดชุดใหญ่ชุดเต็มมือเอาละครับ เป็นแจ่วฮ้อนนะครับผม
ว้าว
พ่ออุ้มก็ซื้อมาเป็นชุดนะครับก็ซื้อมาหลายชุดอยู่แต่สำหรับอุ้มอิมนี่ก็จัดชุดใหญ่ไปเลยครับผม
โอ้
นี่ และการหลายๆชุดก็ให้ผู้เฒ่ากินนะครับให้ยายอ่อนตาไส้นะครับผมอันที่ในหม้อนี่พุ่มใส่เลยนะครับน้ำซุปนี่ก็เป็นแบบนี้ครับ
สองแบบ
สอง
การมอไหมติค่ะ
ครับผมเขาเพิ่นก็แยกมาให้แบบนี้นะครับ อันนี้พ่อก็ใส่เข้าไปในนี้แล้ว แล้วก็อีกคนนะครับว่าคนให้มันเข้ากันครับ นี่ครับ และที่สำคัญเราก็ถ่ายมันฮ้อนครับ
และนี่ก็คือน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนของเฮาเด้อจ้าซิมมาก่อนเด้อจ้า
จะมาละ
จวดจัดอีหลีจ้าอีบัวเฮ็ดคนเดียวเลยจ้า
พ่อนี่โอ้ยพ่อไม่ได้เฮ็ดหยังพ่อมีเด็กเสิร์ฟประจำมาเด็กเสิร์ฟมา
เป็นเด้อจ้า
เออ
อุ้ยเด็กเสิร์ฟฝรั่งจ้าน่ะ
โอ้ย
โอ้
ฝรั่งนี่
ย
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลเองในบังสู้ตัวนั้น
โอ้มีอะไรบ้างคะ
จ้างมาแต่ฝรั่งเศสเนี่ยสมัยตะกี้เป็นผู้ซอยกุ๊กพะนะ
ก็เป็นอันนี้ชุดหมูร่วมครับ มีตับหมูมีเนื้อสไลด์แล้วก็มีปลาหมึกแถม
เออแมงวันบ่รวมเนาะ
ว้าว
แมงวันบ่ร่วม
แมงวันของแถม
อันนี้ก็คือผักต่างๆของเรานะคะโอ้บรรยากาศดีแห้งจ้ะเบื้องหลัง
แม่นจ้าเป็นตะนอนเว้นดีดีจ้าเดี๋ยวเลยแมงวันนะจ้าพี่อุ้มโอ้
เขาไปนอน
เอาแมงสันปั่นส่วนแมงวันกินน้ำลูกว่าเป็นหยัง
ตอนนี้ท้ายยังนี่ลูกทาหมอเดือดบ่ลูก
เอ้า ทาวุ้นเส้นจ้า
โอ้ทาวุ้นเส้น
ผิดพลาดผิดพลาดว่าไงนี่ลืมวุ้นเส้นลืมวุ้นเส้น
โอ้เด็กเสิร์ฟพอดีเลย
สิไล่กลับฝรั่งเศสเดี๋ยว โอ้
เด็กเส้นเหรอคะ
ย
เด็กเส้นครับเด็กเส้น
เด็กเสิร์ฟนี่
จงไว้ให้เด็กเสิร์ฟหน่อยนะ
บ่เป็นก้าวเลย เด็กเสิร์ฟนี่พ่อจ้างมาแต่ฝรั่งเศสเมื่อนั้นนี่พ่อไปถึงผู้เก่าไปเก็บหน่อไม้พ่อเลยขึ้นไปยอดภูเลยแนมเห็นอ่ะเพิ่นนี่อกหักปีนขึ้นหอไอเฟลสิโดดหอไอเฟลตายพะนะว่าพ่อเลยแนมเห็นมีนเพิ่นนั่นพี่จังซั่นเนาะบาดนี้ก็เลยว่าหยุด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 อย่าอย่าอย่าสะคิดจังซั่นมาพี่มาพี่เลยนะเออ
ค่ะ ยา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 
วันนี้ก็เลยเพิ่นก็เลยแนมเห็น ก็เลยมานะเห็นเป็นคนไทยคือกันก็เลยมา
ขี่เครื่องบินมาจ้ะ
ย่างเอา <laughs> เอาละครับ นี่หมอเฮาก็เริ่มฮ้อนแล้วเริ่มฮ้อนแล้ว
น้ำซุปเดือดไปจ้ะ โอ้
เอาเด็กเสิร์ฟ
หอม
เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟไม่ฟ้าไปเอานี่เมียนจักบาทเนี่ยนี่ละจงไว้กินอยู่เด้นี่บ่ว่าบ่จงไว้ให้กิน
โหหน้าสไลด์ของเราวันนี้เราก็จะทำแบบจิ้มจุ่มเลยนะคะ
นี่ หมอก็เร
ไล่แมงวันหน่อยิ่
มฮ้อนเดี๋ยวเฮาเอาผักใส่อีหล่าผักใส่ลูกนี่ผักยังเนี่ยผักยังเนี่ย
ซิมี่พักนี่เลยจ้า
ผักนี่
ผักกาด ผักกาดจ้า แล้วก็ผัก
เอาใส่เอาใส่เออเอาใส่เลย
คล้ายๆผักอีตูเลยจ้ะ
โหระพาลูกโหระพา
โอ้โหแล้วค่ะ
แค่ไข่ผักยี่ตูเลยจ้ะวันนี้
อย่าใส่เป็นก้านลูกเด็ดก่อนค่ะพ่ออุ้มเด็ดให้น้องหน่อย
เด็ดใบซอย
เออ เออ เออนี่กินง่ายวะ
คันว่าได้กินง่ายกระเด็ดซอยนะจ้า
ตีลวกโอ้ยเอาลวกเนี่ยมันง่ายลวกเอ้ย เอา
เอาโหระพาใส่อีกลูกจะได้หอมๆเจียวฮ้อน
ว้าว
นี่เดี๋ยวพี่พ่อจัดการเอง
น้องอุ้มกระทากินเลยจ้ะ น้องอุ้มดูไก่ ใส่ผักลงไปเลยนะคะวู้ต้นหอมด้วยจ้า
แม่นลูก เนี่ยเอาเชี่ยทานดิ เอาเชี่ยดิ
ตอนนี้พ่ออุ้มก็ ไม่รู้ว่าหิวข้าวหรือว่าอะไรนะคะย่างอ้อมหม้ออยู่คุณผู้ชม สงสัยหิวจัดหิวจัด
หิวเขา
ตาพ่อนสวัสดีจ้าตาพ่อนสวัสดีจ้า
โอ้ตาพ่อนเดี๋ยวกินแจ่วฮ้อนเด้อซื้อมาเผื่ออยู่
มาเป็นชุดจ้า
ใจจดใจจ่อเลยนี่นี่กำลัง
โอ้
คือสิมากินน้ำเขาในคลิป
ร้อยจังหน่อย
ไรแมงวันนะจ้าพี่อุ้ม
มันจะมากินหนัก โอ้
อีพอมีเทคนิคพิเศษ อันนี้คือไข่นี่เฮาคีบใส่เลยลูก เฮาคีบใส่เลยเฮาคีบเป็นไข่เฮาคีบใส่เลยยามนั้นเฮาจุ่มๆขึ้นมามันสิเป็นก้อนโขงเฮาใส่
เมียนติจ้าหนูว่ามันต้องเอาตะเกียบจ้าๆแล้วก็คนๆๆหนูมันเข้ากับเนื้อ
แบบใดเดี๋ยวนี้เอาเฮ็ดให้เบิ่งดู
แบบนี้จ้ะเบิ่งจ้ะจ้าจิ้ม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 จ้ะให้มันแตกแล้วก็ เอามาท่ากับเนื้อด้วยจ้ะให้มันเข้ากัน ว้าว
อิหยัง
ท่านผู้ชมคะและตอนนี้น้ำซุปเราก็เดือดแล้วนะคะแล้วก็จะ
<laughs> เบิ่งครับเบิ่งคนเราว้าวเฮาก็สิใส่
ว้า วจังหมอปรุงยา วุ้นเส้น
วุ้นเส้นเลยครับ
ใส่ลงไปเลย
ไหนคนจักหน่อยก็ลูก
เราก็จะกินไปเรื่อยๆนะคะไม่รีบนะคะใช่
กินแบบใจเย็นๆครับ อ้าวมาที่นี่
เฮ็ดจังไดจ้ะอีพ่อ
เฮ็ดจังไดเตี้ยเบิ่งอีพ่อเฮ็ดให้เบิ่ง อันนี้แม่นบ่เนื้อหมูบางจังซี่แม่นบ่
จ้ะ
แล้วก็เคีบมันขึ้นมานะครับ นี่ก็ เคิ้นว่าลวกจุ่มจิ้มจุ่มติบ่รู้คือกัน
จุ
ว้าวว้าวว้าว
่มไทยมันสุกดีจ้ะ
แม่นลวก เดี๋ยวมันก็สุกแล้วลูกมันก็จุ่ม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 
กลัวมันบาง
แม่นพอมันบาง
โอ้
โอ้เสียด
โห
เสียงนั้นเลยติ โอ้คงบ่เหี่ยไปแล้ว
โอ
เฮ็ดจังสิมันจังบ่เหียจ้ะ
้ไหนพุ่ม
คันบ่เหี่ย
สุกแล้วนะพุ่ม
มันก็น่าสุกเลย
มันบางมันสุกไม่ได้
คันก้อนคูหลวงเหี่ยมันก็น่าสุกเลยคันบ่เหี่ย
อีหลาต้องแกงน้ำตลก
ช่วยหนูเขีย
ว้า พร้อมกับเส้นครับเดี๋ยวพอจะ
ลองดูลองดูพี่อุ้มเอาน้ำจิ้มให้พ่อลองดูลูก
เนี่ย
นี่จ้ะ
เอาจังใส่ให้ติลูก เออเดี๋ยวพอจุ่มเองก็ได้บ่เป็นหยังเอาไว้ให้ละไว้ละ
แกงน้ำไป นี่จ้ะ เฮ้ใกล้สุกแล้ว
ประธานต้องเปิดก่อนนะคะ
อ่าฮะเป็นไงครับ ฮ้อนเลยครับระวัง
ต้องเป่าน้ำด้วยจ้ะ สุกปะจ้านี่ยังไม่สุก
เป็นไงพ่อ อร่อยเหมือนเดิมไหม
จับเพื่อเขาครับ
โอ้
โอ้สุกแล้วลูก
น้องอิมลองน้องอิมลองลูก
ระวังฮ้อนเด้อล่ะ
เป่าก่อนนะคะ สูตรลับน้องอิมบ่ต้องเป่ายาก
พ่อขอบอกไปก่อนเด้อ น้ำจิ้มเฮาเข้มข้นเผ็ดจักหน่อย มีหลายจิ้มหลายกับเผ็ดหลายจิ้มหน่อยเผ็ดหน่อยแล้วแต่มักเลยลูก
โอ้มันกินไปแล้วจ้ะอีพอ
<laughs>
ลองดูนะคะน้องอิม
ลองเบิ่งลูกลองเบิ่ง
ฮ้อน
เป็นไง
ฮ้อน บ่ฮ้อนดิลูก เป็นไงคะ
ของพี่อุ้มสุกไปลูก
พี่อุ้มทีนี้พี่อุ้ม
คีบเป็นบ่เจ้า
โอ
โอ้
ไหนพี่อุ้มพี่อุ้ม โห
โอ้ น
คือส่ง
น้องอุ้มต้องเป่าก่อนกินน้ำจิ้มแล้วมันบ่หวานจ้ะ
ใจจดใจจ่อ จ้าแซ่บบ่ลูก
นี่ลูก
สุดยอดเลยไหมคะโอเคพี่อุ๋มยังไม่ชิมเลยค่ะ
น้องอุ้มยังไม่ชิมเลย
เอาเลย
โอ
ว้าว
เต็มคำเลย
้
เผ็ดออกหูเลย เผ็ดครับ น้ำจิ้มคล้ายๆมาล่าปะ
เป็นไงลูก
คล้ายๆกัน
โอ้
เอาละครับวันนี้ผมก็สิทำการ ปล่อยสัตว์น้ำลงสู่หม้อเด้อครับเด้อ นะครับเกลียว ปลาหมึกนะครับใส่ไปเลยนะครับเด้อ อุ่นไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ อันต่อไปก็คือตับนะครับผม
ตับ แต่ว่าหมูเราจะลวกจิ้มเอาเพราะว่าหมูจะเป็นหมูบางสไลด์บางๆโอ้น่ากินมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราส่งไข่ใส่น้ำจังหน่อยก่อน นี่ครับ ส่งจังหน่อย บัดที่นี่ วับวับวับลงไป
คนหน่อยพ่อ คนหม้อหน่อยค่ะ เดี๋ยวปิดไว้แป๊บนึงนะพุ่มเนาะ โอ้น่ากินมากเลยค่ะ
สุกแล้วจ้า
บาดนี้สุกแล้วสุกแล
ป้า
ว เวลาที่ห้องลอยคอ
รอคอยจ้ะ
พาม
เทม
นี่มานี่มานี่พ่อตักให้
มุกเดิมเดิม
มานี่อาจารย์มาให้ดูกัน คนเดียวว้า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 ว โอ้เสียเจ้าเลย
โอ้คนขึ้นเลยจ้าตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วเด้อจ้ะกะสิ ถ้าช่วง
บรรยากาศดีมากเลยลูก
แมนจ้ะช่วงบรรยากาศดีๆกะสิเย็นๆแน่จังหน่อยเพราะว่ามันไก่คำมันบ่จ้ะพ่อไก่คำมัน
ว้าว
ร้อนมากเลยนะคะลูกเป่าด้วยนะ
ก็สิ เย็น
เอา คันอยากได้หมูอีหลาต้อง ลวกเองเด้อลูก
ได้จ้ะ
อันนี้ก็ตักเส้นกับผักออก ว้าว เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ
ครับเอาอีหยังเพิ่ม
สุกแล้วมาเด้อ เอาเก้าอี้มานำ
ลูกค้า
จานตะเกียบซ้อนมาพร้อม
ลูกค้าย่านกินบ่เบิดจ้ะ เนี่ย
โอ้โห มันนี่เฮียดอกละ
บ่ค่อยอยากปานใดเด้อตอนนี้
โอ้ขนาดบ่ค่อยอยากได้จ้าเบิ่งตะเกียบถือมาพร้อมบ่ค่อยอยากจ้ะ
บ่ค่อยอยากโอ้ บ่ค่อยอยากบ่ค่อยอยากเอาอย่าไปให้นั่งนำนะ
อ้าว อันนี้ประธานบริษัทตักให้เด็กเสิร์ฟของเรานะครับ
โอ้ขอบคุณ
พอดีครับเงินเดือนเดือนนี้ไม่ต้องเอาก็ได้
หลายๆครับ
เนื้อหาย
โอ้โห
โอ้
งั้น
ซิมกันเด้อซั่น
อ่ะพี่เพชรชิมดูค่ะเป็นไงบ้าง
ปาด
โอ้พี่เพชร
ผู้ใดหั่นหมูนี่แม่กวาง เคียงติ
บ่รู้คือกันเคียง ฮู้แต่ว่า
<laughs>
มีด
เพิ่นเป็นผู้บ่าวแม่เลยซื้อนำ
โอ้ย
ผู้บ่าว
พี่เพชรบ่ฮ้อนติ
อืม
เป็นไงบ้างคะ
จิ้มน้ำจิ้มแล้วมันบ่
พ่อบ่มีซ้อนให้เด้อ งบเอา
โอ้โหพ่ออุ้ม
ว้า ว
น้องอิมชอบกินหมูเหรอลูก
ใช่ค่ะ
หมูสไลเดอร์เหรอคะ สไลด์เฉยๆสไลด์บางๆ
หนูค่อยย่ำแหละ
หนวดปลาหมึก
โอ
สีกระด้งกระเด้ง
เตาอันนี้มันบ่ร้อนเกินไปมันแบบ
ไปเรื่อยๆค่ะ
พอดี แม่นกินเรื่อยๆ
เป็นไงบ้างลูกสุดยอดนะคะ โอ้ ก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้แม่ โอ้โหมีแต่คนกินอ้าง 3-4 ชีวิต
โอ้ นี่จ้ะ
โอ
น้ำจิ้ม้เฮา
โอ้ห่อนห่อน
<laughs>
ลืมเป่าจ้ะ
น้ำจิ้มเฮาเผ็ดเด้ลูก
โอ้เจ้าฮอนของแท้ต้องกินแบบนี้แหละค่ะบรรยากาศพ่ออุ้มซดอะไรคะ
สดน้ำนัว
เป็นไงคะพี่อุ้ม
อื
อ่ะพี่เพชรแกล้งพี่เพชร
ม หือ เอาว่าสิเล่นมุกก็เลยลืมใช่
ลืมบุก
แกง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 
โอ้โห อร่อย
เป็นไงลูก
อ่ะตากล้องมา เดี๋ยวป้องให้
เฮ้ย
พุ่มจิ้มให้แม่น้ำแน่แม่มักน้ำจิ้มเผ็ดๆ
ฉาก ฉากอันนี้อีกแล้ว
ชาคิมิโนโตะ
ยานฮ้อน
กูจะกินบ่เนาะวันนี้ <laughs> เอา
จังบ่ฮ้อนจังบ่ฮ้อน ยานเผ็ดบ่
บ่
เตะ
ว่าต้องดูดให้ดอก
เอ้ย
ไอ้ไก่กินอีหลีอ่ะแสดงว่าฮักกันอีหลีตัวนี้
คิมิโนโตะ
อืม
ปลาคือหวานแท้ พุ่มปากหวานเลยเนี่ย
อืม
พี่เพชรไม่ค่อยจะหิวเลยนะคะหมดแล้ว
บ่หิวบ่หิว
ที่หลาเคียนยังลูกนี่เด้นี่พอที่ไป
เชียหาต้นบางๆบ่หิวจ้ะคันกินบ่เบิดก็ย่างเกรงใจ
นั่นล่ะลูก บางเหมือนกันทุกตอน กินผักน้ำด้วยเด็กน้อยนะ
จ้า
มันแสบตรงได้จุ่มนี่แหละนะลูกเนาะแม่ว่า
แม่นจ้ามันม่วน
จ้ามันม่วน
ม่วนติลูก โอ้โหด้านหลังของเราก็คือ ยายกับตากำลังอันสุมไฟใส่คอกงัวนะคะเห็นป่ะคะตรงนู้น
เขาถ่ายเสร็จเขาก็สิเอาไปให้ยาย
แต่ว่า แม่นเขาถ่ายเสร็จก็คือเขาซื้อมา
เพราะ
เพื่อ2ชุดเด้อค่ะเฮียนตาพรชุดหนึ่งเฮียนยายอ่อนชุดหนึ่งแต่ว่าเพิ่นก็สิมากินน้ำกัน แล้วน้องมิมก็สิไปร่วมวงคือเก่าล่ะค่ะ
แต่ว่ามันเอิ้นชื่อผิดเด้ มันชื่อจิ้มจุ่มแม่นบ่ที่จริงมันต้องจุ่มแล้วค่อยมาจิ้ม
คนอีกค่ะน้องอิ๋มคนอีกก็ลูก
อ๋อมุกที่คิดไว้จังได้แล้ว
เอาก็เฮ็ดคือเขาอะไรตัว เยี่ยม แล้วก็มาจุ่ม
มันจังค่อยจุ่มติเอามันสิบ่จางดิพ่ออุ้ม
กะซ้ำ
มันจังสิถือวิธีติ
แม่นเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดมาเห็นเผ็ด มันเจือจางจักหน่อย ยังถูกต้อง
ลืมซ่อน
อือหือ
บ่มีซ้อนก็กินได้คือกันจ้ะ
มันกินแบบ
โอ้โหเอาถ้วยน้ำจิ้มไปใกล้เลยลูกใกล้น้องอิ๋มเลยค่ะ
ตอนนี้ ผ่านมา
เป่าก่อน
ไม่นานพี่ศพเรากำลังโปนะครับ
พี่ศพคืออะไรครับ
บ่ปวดจังได้ทั้งเผ็ด
พี่ศพก็คือริมฝีปากนะครับ
แล้ว
บ่ปวดจังได้ทั้งเผ็ดทั้งหอน
ให้ข้างกินน้ำอีกแล้วอิมมี่
นี่ละมื้อเช้านี่
อิ่มข้างหัวเด้ไปเย็บใหม่เลย
ข้างหัว
มื้อเช้าเพิ่นว่าอันโอ้ยอีหยังอันตอดข้างอิ่มบัวอิ่มแซ่บแซ่บว่าซั่น บ่แม่นเพิ่นกินอันตำบักหุ่งใหญ่ใส่ข้างเจ้าของติเด้บ่
กินอีหยังก็ย่อยใส่ข้างหัว
บางคนก็พี่ศพโปนะครับบางคนก็
ข้างหัว
น้ำออกซานดังนะครับ
พี่เพชรนี่มีเลสไนเลสพ่อเพิ่นว่า เอาอันสไลเดอร์เด้อมาแทะอันมาทายว่าซั่นอีหล่าฮู้บ่อีหยังสไลเดอร์
สไลด์เด้อหยังจ้ะ
หมูแม่ลูก
หมูสไลด์
หมูสไลด์ แต่ว่ากินง่ายอีหลีน้องมิมก็กินง่ายแซ่บ
แม่นจ้ะ
อือหื
โอ้ย
อช้อนไม่เอามาทำไงล่ะทำไง
อื ม
โอ้โห
เริ่มพักสดเลย
บรรยากาศก็ด
โอ้
ี
แซ่บสุดยอดจ้ะบรรยากาศดีดี
พักสดบ่ลูก พักสดบ่
มีคนบริการดีมากนะคะ
โอ้โห เป็นไงพี่เพชรเป็นไง
โห
มาเป่ากันนะจ๊ะ
ให้กินไปเรื่อยนะครับ
พี่เพชรคะ
จ้ะ
ถ้าไม่ค่อยอยากจะกินก็พักสักหน่อยก็ได้นะคะ
บ่ได้ลูกประธานสิเสียใจลูกบ่ได้บ่ได้
อ๋อพี่เพชรบ่ค่อยอยากติลูก
เห็นจ้ะพี่เพชรบอกบ่ค่อยอยาก
โอ้โหบ่ค่อยอยาก อันนี้คือคนบ่ค่อยอยาก
ขนาดอยากจะเป็นยังไง
โอ้โหน้องอิ๋มเธอจิ้มไปหลายรอบแล้วนะอิมมี่ โอ้โห
นี่เอามองมีใครน้ำจ้ะ
โอ้
วิธีเลี้ยงวัวสมัยใหม่จ้ะ
ยายอ่อนขี่รถไล่งัวเขาคอก เอายายอ่อนคือโตเล็กเธอลูกมื้อนี่อ๋ออยู่ไกลอยู่ไกลโอ้นี่ครับยายอ่อนครับไซส์บิ๊กนะครับ
เราได้ยินบ่นะ
ใส่บิ๊ก
เดี๋ยวเอาไปเห็นยายอ่อนเดี๋ยวนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่ซูม นี่ยายอ่อน โอ้โห
อุ๊ย อ่า
เราก็ขนาดเราซูมแล้วเราก็ไม่รู้นะครับว่ายายอ่อนโอ้โหไปแล้วครับเข้าคอกครับ อันนี้คือซูมนะครับโอ้โห ภูมิกินสูน้องอิมบ่ได้เลยมื้อนี้ ของโปรดน้องอิมเนาะ แซ่บหลายแซ่บหลาย แต่ละค น แต่ละคนน่ะไม่สงสารแม่สักคนเลยนะ เบิ้งไว้ด้วยจ้านี่สี่คนนี่บ่มีผู้ใดเรียกตนแม่จักคนเลย ให้แม่ทายตั้งแต่บักโดนมีแต่กินอ่างแม่
อีพ่อเรียกตนอยู่จ้ะ
เอามานั่งมาพ่อทางเห็นไหม
เอาสิ แม่ว่าเฮาล่าคุณผู้ชมดีกว่า
โอเค
แม่สิได้ไปกินน้ำเนาะลุงเนาะอ่ะตบท้ายพี่อุ้มอีกสักตับอีกสักคำหน่อยค่ะ
โอ้
โอ้โห
แซ่บบ่ลูก
เป็นไงบ้างคะพี่เพชรอ่ะแนะนำ
จานนี้แซ่บ
สำหรับเมนูนี้หน่อยค่ะ
ก็คือเมนูนี้เนาะเฮาก็เฮ็ดกินอยู่บ้านเฮาแบบแซ่บๆกินกับครอบครัวเนาะก็คือ
สูตรลับก็คือใส่หม้อดินครับ
แม่น
มันนี่อุ่นไปเรื่อยๆนะครับผม
แม่นแต่ว่า
บ่ฮ้อนแห้งเกินไป
แม่นโอเคเฮาก็สิได้สุขภาพดีนำคือบ่ได้ย่างนะคันย่างมันก็ไหม้เนาะอันนี้ก็แบบต้มแบบสุขภาพดี
ว่าซั่นติ
เป็นไงบ้างคะลูก
แซ่บค่ะ
ถามพี่ๆหน่อยสำหรับพี่ๆอยากให้น้องอิมกินอะไรให้ดู
โอเคจ้าคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากให้น้องอุ๋มอิมกินเมนูอีหยังแซ่บๆด้วยจ้าก็สามารถคอมเมนต์บอกน้องอุ๋มอิมได้เลยด้วยจ้า
แม่นจ้าสำหรับคลิปนี้มักบ่มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิมให้คลิปต่อไปน้ำแน่ด้วยจ้า
แม่นแล้วจ้ามื้อนี้เฮาทุกๆคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าจังสิมาพบกันใหม่สวัสดีจ้าบ๊ายบาย